ถ้าวันหนึ่งคุณถูกดูถูก เพียงเพราะการแต่งตัวธรรมดาแต่คนที่ดูถูกคุณกลับไม่รู้เลยว่า คุณคือทายาทเจ้าของสายการบินเอง จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความลับถูกเปิดเผยต่อหน้าผู้โดยสารทั้งลำ เรื่องราวนี้จะทำให้คุณต้องกลั้นหายใจ จนถึงวินาทีสุดท้าย แอร์โฮสเตสเดินตรวจเช็คที่นั่งอย่างมั่นใจ รอยยิ้มของเธอมีแต่ความเย่อหยิ่งแฝงอยู่ เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นพรมดังชัดเจนในห้องโดยสารที่เงียบสงัด ผู้โดยสารหญิงวัยรุ่นก้าวขึ้นมาช้าๆ เสื้อผ้าธรรมดากระเป๋าสะพายเก่าๆ เธอหันมองรอบๆอย่างระมัดระวัง กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของแอร์โฮสเตสตัดกับกลิ่นผ้าที่เก่าและซีดจางของผู้โดยสาร ที่นั่งตรงนั้นค่ะแอร์โฮสเตสพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้าง สายตาเต็มไปด้วยการประเมินและความไม่พอใจ เธอยกคิ้วขึ้นเล็กน้อยเหมือนกำลังบอกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่เหมาะกับที่แห่งนี้ ผู้โดยสารสาวก้มหน้า มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะถือบัตรที่นั่ง เสียงหัวใจเต้นชัดเจนในอก ทุกการเคลื่อนไหวของแอร์โฮสเตสเหมือนถูกขยายใหญ่ ทุกคำพูดเหมือนกรีดลึกลงไปในความรู้สึก ผู้โดยสารนั่งลงเงียบๆ เธอกัดริมฝีปากพยายามกลั้นน้ำตา เสียงเครื่องยนต์เริ่มดังขึ้นกลบเสียงหัวเราะเบาๆของลูกเรือที่แอบมองมา แอร์โฮสเตสเดินผ่านอีกครั้ง เธอปรายตามองผู้โดยสารคนนั้นด้วยสายตาดูถูกอย่างเปิดเผย ริมฝีปากยกขึ้นน้อยๆ เป็นรอยยิ้มที่เย็นชา แสงไฟในห้องโดยสารสะท้อนประกายดวงตาที่เต็มไปด้วยความมั่นใจผิดๆ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของหัวหน้าลูกเรือดังขึ้น สายตรงจากเจ้าของสายการบิน ชื่อของผู้โดยสารหญิงที่ถูกดูถูกถูกเอ่ยออกมา แอร์โฮสเตสชะงัก ดวงตาเบิกกว้าง ห้องโดยสารที่เคยเงียบสงัดกลับเต็มไปด้วยความกดดันที่หนักอึ้ง ใบหน้าของผู้โดยสารหญิงค่อยๆเงยขึ้น รอยยิ้มบางเบาแต่มั่นคงปรากฏบนริมฝีปาก เธอสบตาแอร์โฮสเตสตรงๆ ภายในสายตานั้นมีทั้งความสงบนิ่งและอำนาจที่ยากเกินอธิบาย แอร์โฮสเตสยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงเอาไว้กับพื้น เสียงเครื่องยนต์ยังดังอยู่แต่กลับกลายเป็นเหมือนเสียงกดทับหัวใจ เหงื่อซึมออกมาตามหน้าผากแม้อากาศในห้องโดยสารเย็นสบาย เธอกระพริบตาถี่ๆพยายามจะปกปิดความตกใจ แต่ร่างกายกลับแข็งค้างริมฝีปากสั่นจนไม่สามารถเกื้อนเอ่ยคำใด ทุกคู่สายตาของผู้โดยสารรอบๆเริ่มหันมาจับจ้อง หญิงสาวที่ถูกดูถูกยืดตัวตรง แววตามั่นคงและนิ่งสงบ กลิ่นอายแห่งความมั่นใจแผ่กระจายไปรอบตัว เธอค่อยๆวางบัตรโดยสารลงบนโต๊ะเล็กตรงหน้า เสียงกระแทกเบาๆกลับกลายเป็นเหมือนเสียงฟ้าผ่าในหูของแอร์โฮสเตส หัวหน้าลูกเรือรีบก้าวเข้ามา ท่าทางเต็มไปด้วยความเคารพและกังวล เขาก้มศีรษะให้หญิงสาวทันที คุณผู้จัดการใหญ่ฝากบอกว่าท่านจะมาด้วยในเที่ยวบินถัดไปค่ะ เสียงนั้นก้องชัด เหมือนมีใครกรีดทับความเย่อหยิ่งของแอร์โฮสเตสออกไปต่อหน้าทุกคน เธอหันไปมองผู้โดยสารสาวคนนั้น หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก ผู้โดยสารบางคนเริ่มกระซิบกระซาบ เสียงซุบซิบแผ่วเบาแต่สำหรับแอร์โฮสเตสกลับดังสนั่น เหมือนทุกคำพูดพุ่งเข้ามาตอกย้ำความผิดพลาดของเธอเอง หญิงสาวหันหน้ามาทางหน้าต่าง สายตาสงบเหมือนคนที่รู้มาตั้งแต่แรกว่าอะไรจะเกิดขึ้น แสงแดดลอดเข้ามากระทบผิวแก้มของเธอเป็นประกาย ความแตกต่างระหว่างรอยยิ้มที่อ่อนโยนของเธอกับความตื่นตระหนกของแอร์โฮสเตสชัดเจนจนเจ็บแสบ แอร์โฮสเตสค่อยๆ ขยับปาก พยายามจะเอ่ยคำขอโทษ แต่เสียงกลับติดขัดเหมือนมีอะไรบางอย่างกดทับอยู่ในลำคอ ทุกก้าวที่เธอขยับเข้าไปใกล้หญิงสาว กลับเหมือนการเดินเข้าสู่ความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ห้องโดยสารที่เงียบงันในตอนแรก ตอนนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด ทุกคนรอคอยประโยคแรกจากปากของหญิงสาว หญิงสาวเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง รอยยิ้มเล็กน้อยยังคงอยู่บนใบหน้า เธอหันไปสบตากับแอร์โฮสเตสโดยตรงอีกครั้ง และในวินาทีนั้นเอง บรรยากาศทั้งลำเครื่องเหมือนหยุดนิ่ง หัวใจของแอร์โฮสเตสเต้นแรงราวกับกำลังจะหลุดออกมา ขณะที่เธอรู้ตัวว่าไม่มีทางหนีจากสายตาคู่นั้นได้อีกแล้ว เสียงหายใจของแอร์โฮสเตสดังชัดเจนในความเงียบ ทุกคนยังคงเฝ้ามองอย่างเงียบงัน แววตาของหญิงสาวผู้โดยสารนิ่งลึกเหมือนสายน้ำที่ยากจะคาดเดา ความกดดันนั้นหนักหน่วงจนเหมือนทำให้เวลาเดินช้าลง หัวใจของแอร์โฮสเตสสั่นไหว เธออยากหันหลังหนีแต่ขากลับไร้เรี่ยวแรง สายตาทุกคู่ในห้องโดยสารยังจับต้องอยู่ ไม่เพียงแต่ผู้โดยสารเท่านั้น แม้แต่ลูกเรือคนอื่นๆ ก็ยืนนิ่งรอคอย หญิงสาวค่อยๆ เกื้อมือไปจัดผมที่หล่นลงมาปรกแก้ม ท่าทางเรียบง่ายแต่กลับเต็มไปด้วยอำนาจแฝงเร้น แสงแดดจากหน้าต่างส่องผ่านเส้นผมดำขลับ ประกายสะท้อนวับวาวเหมือนเส้นไหม ทุกการเคลื่อนไหวของเธอกลายเป็นจุดศูนย์กลางของสายตา แอร์โฮสเตสกลืนน้ำลายลงคอ เสียงกลืนนั้นดังชัดในความรู้สึกของเธอเอง ปากสั่นเล็กน้อยก่อนจะพยายามเปล่งเสียง ขัดขอโทษค่ะ แต่คำพูดนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน หญิงสาวยิ้มบางๆ เธอไม่ตอบในทันที กลับปล่อยให้ความเงียบกัดกินบรรยากาศ จนแอร์โฮสเตสรู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางเวทีที่เต็มไปด้วยผู้ชม ทุกวินาทีที่ผ่านไปกลายเป็นการทรมานทางใจ ในที่สุดหญิงสาวก็พูดขึ้น เสียงของเธอชัดเจนและนุ่มลึก คำพูดของคุณเมื่อครู่ มันสะท้อนถึงสิ่งที่คุณมองเห็นคนอื่น เสียงนั้นไม่ดังแต่ก้องกังวานในใจทุกคน แต่บางครั้งสิ่งที่คุณเห็น อาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมด คำพูดนั้นเหมือนดาบที่แทงเข้าไปในหัวใจของแอร์โฮสเตส เธอสะดุ้งเล็กน้อยดวงตาเริ่มพร่ามัวด้วยน้ำตาที่ไม่อาจกลั้นได้ มือที่เคยมั่นใจและแข็งแรงกลับสั่นไหว นิ้วที่เคยยกขึ้นอย่างหยิ่งผยองกลับเกร็งแน่นจนซีดขาว หัวหน้าลูกเรือพยายามเข้ามาช่วยบรรเทาสถานการณ์ แต่หญิงสาวยกมือขึ้นเล็กน้อย ท่าทางนั้นสงบแต่เด็ดขาด หัวหน้าลูกเรือหยุดชะงักในทันที บรรยากาศยิ่งกดดันขึ้นอีกขั้น เสียงเครื่องยนต์ยังคงดังสม่ำเสมอ แต่สำหรับแอร์โฮสเตสแล้วทุกสิ่งเหมือนถูกกลืนหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของตนเองที่เต้นแรง และสายตาคมกริบของหญิงสาวที่จ้องตรงมา ผู้โดยสารบางคนเริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแอบถ่าย แอร์โฮสเตสรู้ทันทีว่าช่วงเวลานี้อาจกลายเป็นเรื่องอื้อฉาว ความอับอายถาโถมเข้ามาจนแทบล้มลง หญิงสาวยังคงนั่งนิ่ง ดวงตาเปล่งประกาย เหมือนกำลังรอให้แอร์โฮสเตสเผยความจริงจากใจของตนเอง บรรยากาศในห้องโดยสารเหมือนลมหายใจของทุกคนถูกแขวนค้างไว้ ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่กล้าพูดแทรก และในความเงียบนั้นเอง แอร์โฮสเตสเริ่มรู้ว่า ความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาที อาจเปลี่ยนอนาคตของเธอไปตลอดกาล ริมฝีปากของแอร์โฮสเตสสั่นระริก คำขอโทษค้างอยู่ในลำคอ แต่กลับพูดไม่ออก เธอรู้สึกเหมือนเสียงของตนเองจะถูกกลืนหายไปกับความเงียบอันน่ากลัว ผู้โดยสารหญิงสาวยังคงนั่งสงบ แววตานิ่งลึก ไม่ใช่สายตาของคนธรรมดาที่ถูกดูถูก แต่เป็นสายตาของผู้ที่อยู่เหนือกว่าทุกสิ่ง เหมือนราชินีที่นั่งตัดสินโทษอยู่บนบัลลังก์กลางอากาศ เสียงแอร์เย็นดังลอดออกมา ลมหายใจของทุกคนในห้องโดยสารหนักอึ้ง ความอึดอัดแผ่ซ่านไปทั่วจนทำให้ผู้โดยสารบางคนเริ่มขยับตัวไม่สบายใจ แต่ไม่มีใครกล้าพูด ไม่มีใครกล้าขัดจังหวะ หญิงสาวค่อยๆวางมือบนพนักเก้าอี้ เล็บเรียวยาวเคาะเบาๆสองครั้ง เสียงนั้นเล็กน้อยแต่ดังก้องราวกับค้อนพิพากษาในศาล หัวใจของแอร์โฮสเตสแทบหยุดเต้น เธอรู้สึกว่าทุกการเคลื่อนไหวของหญิงสาวกำลังชี้ชะตาชีวิตของตน คุณรู้หรือไม่ หญิงสาวเอ่ยเสียงเรียบ พ่อของฉันสร้างสายการบินนี้ขึ้นมาด้วยความตั้งใจและหยาดเหงื่อ เธอหยุดเว้นช่วง ทุกคนเงี่ยหูฟัง เขาบอกเสมอว่า ลูกเรือต้องปฏิบัติต่อผู้โดยสารทุกคนเหมือนครอบครัว คำพูดนั้นกรีดลึกยิ่งกว่ามีดคม แอร์โฮสเตสก้มหน้าลง มือกำแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือ น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มแต่เธอไม่กล้าเช็ด หญิงสาวเอนหลังเล็กน้อย เธอหันไปมองทิวทัศน์เมฆสีขาวนอกหน้าต่าง เสียงเครื่องยนต์ดังสม่ำเสมอเหมือนกำลังเน้นย้ำถึงเวลาที่กำลังเดินต่อไป สิ่งที่คุณทำเมื่อครู่ เธอพูดช้าๆ มันไม่ใช่เพียงการทำร้ายฉัน เธอหันกลับมามองตรง แต่มันคือการทำลายศรัทธาของผู้โดยสารที่เชื่อมั่นในสายการบินนี้ แอร์โฮสเตสยกมือขึ้นปิดปาก เสียงสะอื้นเล็ดลอดออกมา เธอแทบจะทรุดลงกับพื้น ร่างกายไร้เรี่ยวแรงราวกับกำลังจะถูกดูดกลืนหายไป บรรยากาศในห้องโดยสารเริ่มเปลี่ยน จากความอึดอัดกลายเป็นแรงกดดันมหาศาล ผู้โดยสารบางคนพยักหน้าเบาๆเหมือนเห็นด้วยกับคำพูดของหญิงสาว เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงเยาะเย้ย มันคือเสียงของความตกใจและความเคารพ หัวหน้าลูกเรือค้อมศีรษะลึก ท่าทางเต็มไปด้วยความนอบน้อม เขาพูดด้วยเสียงหนักแน่น ผมจะรายงานเรื่องนี้ต่อผู้จัดการใหญ่ทันทีครับ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่า หัวใจของแอร์โฮสเตสตกลงไปในความว่างเปล่า เธอรู้ทันทีว่าชีวิตการทำงานของตนอาจสิ้นสุดลงในวินาทีนี้ หญิงสาวยังคงนั่งนิ่ง รอยยิ้มบางเบาไม่เปลี่ยนแปลง เธอหันกลับไปมองทิวทัศน์ด้านนอกอีกครั้ง เหมือนทุกอย่างที่เกิดขึ้นตรงหน้าไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเธอ แต่สำหรับแอร์โฮสเตสแล้ว มันคือฝันร้ายที่กำลังกลืนกินทุกลมหายใจ แอร์โฮสเตสแทบทรุดลงตรงทางเดิน เธอพยายามฝืนยืนแต่ขากลับไร้เรี่ยวแรง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมานอกเกาะ เธอไม่กล้าเงยหน้ามองใคร เพราะทุกสายตาที่จับจ้องอยู่คือคำตัดสินที่ไม่อาจหลบหนี เสียงสะอื้นเล็ดลอดออกมาเบาๆ เธอรีบใช้หลังมือเช็ดน้ำตาแต่กลับยิ่งทำให้เปื้อนทั่วแก้ม ความมั่นใจที่เคยมีหายไปหมดสิ้น เหลือเพียงความอับอายที่กัดกินจนแทบหายใจไม่ออก หญิงสาวยังคงนั่งนิ่ง แววตาไม่แข็งกร้าวแต่เต็มไปด้วยพลังที่ทำให้ทุกคนต้องเงียบ เธอถอนหายใจช้าๆ เสียงนั้นแผ่วเบาแต่กลับดังก้องในหัวใจของผู้คนในห้องโดยสาร คุณรู้หรือไม่เธอพูดต่อ ความสุภาพเพียงคำเดียว บางครั้งมีค่ามากกว่าราคาใดๆ เธอหยุดนิ่งครู่หนึ่งก่อนหันกลับมาสบตาแอร์โฮสเตส คุณเสียมันไปแล้ว ประโยคสั้นๆ แต่กลับเหมือนฟ้าผ่ากลางใจ แอร์โฮสเตสสะดุ้ง น้ำตาไหลพรากไม่หยุด เธออ้าปากจะเอ่ยคำแก้ตัว แต่เสียงกลับขาดหายไปในลำคอ ผู้โดยสารบางคนส่ายหน้าเบาๆ บางคนมองด้วยสายตาเห็นใจ แต่ส่วนใหญ่กลับมองด้วยความผิดหวัง ทุกการกระซิบกระซาบดังสะท้อนเป็นระลอกคลื่น เหมือนกำแพงที่บีบอัดให้แอร์โฮสเตสตัวเล็กลงเรื่อยๆ หัวหน้าลูกเรือยืนข้างหญิงสาว สีหน้าของเขานอบน้อมราวกับยืนต่อหน้าผู้บริหารใหญ่ ผมขออภัยแทนลูกเรือทุกคนครับ เขากล่าวเสียงหนักแน่น เราจะดำเนินการตามที่ท่านต้องการ หญิงสาวเพียงยกมือเล็กน้อย ท่าทางนั้นเรียบง่ายแต่ทุกคนกลับรู้สึกได้ถึงอำนาจอันสูงส่ง เธอพูดเบาๆแต่ชัดเจน ฉันไม่ต้องการลงโทษใคร เธอหยุดหายใจชั่วขณะ แอร์โฮสเตสเงยหน้าขึ้นทันทีดวงตาเต็มไปด้วยความหวัง แต่หญิงสาวพูดต่อ เพราะบางครั้ง ความผิดพลาดก็เป็นบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดแล้ว ห้องโดยสารเงียบกริบ ไม่มีแม้แต่เสียงไอหรือเสียงขยับ คำพูดนั้นเหมือนกรีดผ่านทุกหัวใจ แม้แต่ผู้โดยสารที่ไม่เกี่ยวข้องก็ยังรู้สึกสะท้อนใจ แอร์โฮสเตสยกมือขึ้นไหว้ เสียงร้องไห้สะอื้นดังชัดเจน เธอเอ่ยออกมาทั้งน้ำตา ขอโทษครับ หนูขอโทษจริงๆ คำพูดนั้นแตกพร่าด้วยเสียงสะอื้น เธอก้มหน้าลงต่ำจนแทบแตะพื้น หญิงสาวเพียงมองนิ่ง ริมฝีปากยกขึ้นเล็กน้อยเป็นรอยยิ้มที่ไม่อาจคาดเดา มันไม่ใช่รอยยิ้มเยาะเย้ย แต่เป็นรอยยิ้มที่ทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความจริงจังของสถานการณ์ และความเงียบที่ตามมาหลังจากนั้น กลับยิ่งทำให้หัวใจของแอร์โฮสเตสจมลึกลงไปในหุบเหวแห่งความอับอาย ในขณะนั้นเอง เสียงเครื่องบินเปลี่ยนโทนเล็กน้อย กัปตันประกาศต้อนรับผู้โดยสาร แต่แทบไม่มีใครฟัง เพราะทุกความสนใจยังคงอยู่ที่หญิงสาวปริศนาผู้เป็นลูกเจ้าของสายการบิน และแอร์โฮสเตสที่ยืนสั่นไหวเหมือนกำลังจะล้มลงตรงหน้า เสียงประกาศของกัปตันจางหายไปในอากาศ ผู้โดยสารบางคนขยับตัวนั่งตัวตรง แต่สายตาของพวกเขายังคงจับจ้องไปที่สองหญิงสาวตรงกลางห้องโดยสาร บรรยากาศเหมือนถูกแช่แข็ง ทุกลมหายใจช้าลงหนักอึ้งและกดดัน แอร์โฮสเตสยังคงยืนก้มหน้า มือสั่นจนแทบจะปล่อยถาดเครื่องดื่มที่ถืออยู่ หยดน้ำตาไหลลงมากระทบกับหลังมือ เธอรู้สึกได้ถึงความร้อนของมันแม้ว่าในห้องโดยสารจะเย็นสบาย หญิงสาวผู้โดยสารหันหน้ามองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง ท้องฟ้าสีครามกว้างใหญ่เมฆขาวลอยเป็นระลอกคลื่น เธอหลับตาลงช้าๆสูดลมหายใจลึก เสียงสูดลมหายใจนั้นสงบแต่กลับฟังชัดเจนท่ามกลางความเงียบ เมื่อเธอหันกลับมา แววตาคมกริบจ้องไปที่แอร์โฮสเตส ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมาในทันที เพียงสายตาที่เฉียบคมกว่ามีด จนแอร์โฮสเตสรู้สึกเหมือนถูกกรีดลงกลางหัวใจ ผู้โดยสารบางคนเริ่มยกโทรศัพท์ขึ้นมาอีกรอบ เสียงคลิกเบาๆของกล้องถ่ายรูปดังประปราย ทุกภาพที่ถ่ายคือหลักฐาน หลักฐานที่อาจทำให้ชื่อเสียงของสายการบินสั่นคลอน และทำให้อนาคตของแอร์โฮสเตสพังทลาย หญิงสาวยกแก้วน้ำที่อยู่บนโต๊ะขึ้น เสียงน้ำแข็งกระทบแก้วใสดังกรุ้งกริ้ง เธอจิบเพียงเล็กน้อย แล้ววางลงอย่างสงบ แต่เสียงแก้วกระทบโต๊ะกลับดังก้องเหมือนค้อนพิพากษา คุณรู้ไหม เธอเอ่ยขึ้นอีกครั้ง น้ำเสียงเรียบเย็นและชัดเจน ฉันโตมากับการฟังเรื่องราวการทำงานของพ่อ เธอหันไปมองรอบๆห้องโดยสาร เขาบอกเสมอว่าทุกที่นั่งคือเกียรติของสายการบิน เธอหยุดหายใจเล็กน้อยก่อนพูดต่อ ไม่ว่าคนคนนั้นจะใส่เสื้อผ้าแบบไหนถือกระเป๋าเก่าหรือใหม่ เขาก็คือคนสำคัญ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางห้องโดยสาร ผู้โดยสารบางคนพยักหน้าอย่างเงียบๆ บางคนก้มหน้าลงราวกับสะท้อนใจในชีวิตตัวเอง บรรยากาศเต็มไปด้วยความเคร่งขรึม แอร์โฮสเตสยกมือขึ้นอีกครั้ง เธอก้มตัวจนเกือบจะกราบ เสียงสะอื้นดังชัดเจนร่างกายสั่นไหว หนูผิดเองค่ะหนูขอโทษจริงๆ คำพูดนั้นหลุดออกมาพร้อมเสียงสะอื้นให้ที่ทำให้หลายคนในห้องโดยสารรู้สึกสะเทือนใจ หัวหน้าลูกเรือรีบก้าวเข้ามา เขาวางมือลงบนบ่าของแอร์โฮสเตส ท่าทางเข้มงวดและหนักแน่น พอแล้วเขาพูดเสียงต่ำ ขอโทษไปก็ไม่สามารถลบสิ่งที่คุณทำลงได้แต่คุณต้องเรียนรู้ หญิงสาวผู้โดยสารเพียงหลับตาลง รอยยิ้มเล็กน้อยผุดขึ้นบนใบหน้า เธอเอียงศีรษะเล็กน้อยเหมือนกำลังฟังเสียงหัวใจของผู้คนในลำเครื่อง เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง บรรยากาศทั้งห้องโดยสารเหมือนถูกปลดปล่อยจากโซ่ตรวนแห่งความเงียบ แต่สำหรับแอร์โฮสเตสแล้ว นี่ไม่ใช่การปลดปล่อย มันคือการตัดสินชะตาที่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เธอรู้สึกเหมือนเงามืดกำลังปกคลุมอนาคต ทุกเสียงกระซิบทุกภาพถ่ายที่บันทึกไว้ คือห่วงโซ่ที่จะตามหลอกหลอน และเธอไม่รู้เลยว่า ร่างของแอร์โฮสเตสยังสั่นไม่หยุด เธอพยายามยืดตัวขึ้นแต่กลับไร้เรี่ยวแรง เหมือนทั้งร่างกายถูกสูบพลังออกไปจนหมดสิ้น เสียงหัวใจยังเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ และทุกครั้งที่หายใจเธอรู้สึกเหมือนอกกำลังถูกบีบจนแหลก ผู้โดยสารหลายคนยังคงจับตามอง บางคนมีสายตาเวทนา แต่บางคนเต็มไปด้วยความผิดหวังและเย็นชา บรรยากาศในห้องโดยสารกลายเป็นเวทีพิพากษา และเธอคือตัวละครหลักที่ไม่อาจปฏิเสธบทบาทนี้ได้ หญิงสาวผู้โดยสารยกมือขึ้นลูบเส้นผมเบาๆ ท่าทางเรียบง่ายแต่ทุกคนกลับรู้สึกเหมือนมีพลังลึกลับ เธอยังคงนั่งสงบ แสงไฟนวลจากเพดานสะท้อนบนใบหน้า ทำให้เธอดูทั้งอ่อนโยนและน่าเกรงขามในเวลาเดียวกัน เธอพูดด้วยเสียงนิ่งและมั่นคง สิ่งที่ฉันเกลียดที่สุด ไม่ใช่การถูกดูถูก เสียงของเธอหยุดไปครู่หนึ่ง ทุกคนก้มหน้าตั้งใจฟัง แต่คือการที่คนซึ่งรับผิดชอบต่อผู้โดยสารกลับลืมหน้าที่ของตัวเอง คำพูดนั้นเหมือนดาบคมที่กรีดลงกลางใจแอร์โฮสเตส เธอสะดุ้งเฮือกน้ำตาไหลพรากไม่หยุด มือที่สั่นกำเข้าหากันจนเล็บจิกเป็นรอยเลือดบนฝ่ามือ เสียงสะอื้นเริ่มดังจนผู้โดยสารด้านหน้าได้ยินชัด หัวหน้าลูกเรือถอนหายใจหนัก เขาเอ่ยเสียงเข้ม คุณไม่ใช่แค่ทำผิดกับผู้โดยสารท่านนี้ เขาหันไปมองรอบๆ แต่คุณทำผิดกับสายการบินทั้งหมด คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักที่กระแทกลงซ้ำ แอร์โฮสเตสร่างกายโอนเอนเหมือนกำลังจะทรุด หญิงสาวผู้โดยสารยังคงเงียบ แต่ความเงียบของเธอคือแรงกดดันมหาศาล ผู้โดยสารหลายคนแทบไม่กล้าขยับ เสียงเครื่องยนต์ดังสม่ำเสมอกลายเป็นเพียงฉากหลังของเหตุการณ์ที่ตึงเครียด ในที่สุดหญิงสาวก็พูดต่อ ฉันไม่ต้องการเห็นใครถูกทำร้ายด้วยสายตาเยาะเย้ยอีก น้ำเสียงไม่ดังแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น เพราะทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ ต่างก็มีเรื่องราวและคุณค่าในชีวิตของตัวเอง แอร์โฮสเตสยกมือขึ้นอีกครั้ง เธอก้มลงจนหน้าผากเกือบแตะพื้น เสียงสะอื้นไหลออกมาไม่ขาดสาย โปรดให้โอกาสหนูอีกครั้ง หนูสัญญาว่าจะเปลี่ยนตัวเอง ความเงียบเข้ามาปกคลุมอีกครั้ง ผู้โดยสารบางคนมองหน้ากันเงียบๆ แต่ไม่มีใครกล้าแทรก ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคำตอบของหญิงสาวที่นั่งอยู่ตรงนั้น เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น สายตาที่นิ่งสงบเหมือนทะเลลึกจ้องไปยังแอร์โฮสเตส ริมฝีปากค่อยๆขยับเป็นรอยยิ้มที่ยากจะอ่าน ไม่มีใครรู้ว่าในรอยยิ้มนั้นมีการให้อภัย หญิงสาวผู้โดยสารมองลึกเข้าไปในดวงตาของแอร์โฮสเตส แววตานั้นสั่นไหวเต็มไปด้วยความกลัวและการสำนึกผิด เธอปล่อยให้ความเงียบครอบงำบรรยากาศอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเรียบและมั่นคง ฉันไม่อาจลบสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เธอพูดช้าๆชัดเจน แต่ฉันสามารถเลือก จะให้มันเป็นจุดจบหรือเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของคุณ แอร์โฮสเตสสะอื้นหนัก เธอก้มหน้าลงอีกครั้งน้ำตาเปื้อนแก้มไม่หยุด เสียงของเธอสั่นพร่าหนูจะไม่ลืมวันนี้ จะไม่ลืมบทเรียนนี้เลยค่ะ หญิงสาวยิ้มเล็กน้อย ไม่ใช่รอยยิ้มเยาะเย้ยแต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยเมตตา เธอพยักหน้าเพียงเบาๆ จากนั้นหันหน้ากลับไปยังหน้าต่างเครื่องบิน ท้องฟ้ายังคงกว้างใหญ่ เมฆขาวยังคงลอยอย่างสงบ หัวหน้าลูกเรือค้อมศีรษะอย่างเคารพ ผู้โดยสารรอบๆค่อยๆถอนหายใจ บรรยากาศที่เคยหนักอึ้งเริ่มคลายตัว แต่ความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้จะไม่หายไปจากใจของใครเลย แอร์โฮสเตสเช็ดน้ำตาช้าๆ เธอรู้แล้วว่าความอ่อนน้อมสำคัญยิ่งกว่าความมั่นใจที่ว่างเปล่า และทุกคำพูดทุกสายตา สามารถเปลี่ยนชีวิตคนหนึ่ง หรือเปลี่ยนทั้งเส้นทางอนาคตได้ เที่ยวบินดำเนินต่อไปอย่างสงบ เครื่องบินทะยานผ่านท้องฟ้าไร้ขอบเขต ราวกับสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ และเรื่องราวของวันนี้